ไปถึงกางเขนเพื่อที่เราจะ เข้าไปรับชีวิตใหม่ เป็นการรับเอาความผิดบาปทั้งสิ้นของเราไปไว้ที่พระองค์เอง แต่ให้เราดำเนินเรื่องต่อไปด้วย พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาด้วย น้องครับพระเยซูเป็นผู้เดียวเท่านั้นที่คุณจะไม่พบหลุมฝังศพ และหากมีใครบอกว่าหลุมฝังศพของพระองค์อยู่ที่อินเดีย ให้คุณรู้ได้เลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องมีรอยพระบาทของพระองค์อยู่ที่อินเดียด้วยเหมือนกัน คนมันสร้างอะไรขึ้นมากันเต็มไปหมดแล้วบอกว่านี่เป็นของ พระเยซู แม้กระทั่งทุกวันนี้ไม่มีอุโมงค์ ที่มี พระกายของพระองค์อยู่ในนั้นพระองค์เป็นขึ้น มีพยานหลักฐานมากมายและในคราวหนึ่งมีถึงห้าร้อยคนที่ได้เห็นพระกายของพระองค์ เอเมน แต่ถามว่าพวกเราเห็นไหม เราไม่เห็นด้วยตาแต่ถามว่าในใจของเราเราเห็นไหมครับ พวกเราแต่ละคนเราตื่นมาเราก็มีประสบการณ์กับพระองค์แล้ว และในแต่ละวันชีวิตของพวกเราก็มีประสบการณ์กับพระองค์ถ้าพระองค์ตายแล้วพระองค์ไม่สามารถมาช่วยเราได้ คนที่ตายแล้วไม่สามารถช่วยเหลือได้แม้กระทั่งตนเอง แต่คนที่เป็นขึ้นจากความตายแล้วมีชีวิตยาวมาถึงตอนนี้ต่างหากที่สามารถช่วยเหลือเราได้ เอเมน ปกติคนตายแล้วใครต้องช่วยใคร เขาทำศพตัวเองได้ไหม คนเป็นต้องไปช่วยคนตายถูกไหมครับ แล้วพอหลังจากนั้นเขาจะมาช่วยอะไรเราได้อีกมีแต่คนที่เป็นขึ้นจากความตายคนที่เป็นเท่านั้นที่จะช่วยได้พระคริสต์เท่านั้นที่ช่วยเราได้และไม่ใช่เป็นพระคริสต์ที่ตายบนไม้กางเขนแล้วค้างอยู่ที่นั่น แล้วตัวฝังอยู่ในอุโมงค์ แต่เป็นพระคริสต์ที่เป็นขึ้นจากความตายและเป็นพระคริสต์ที่เสด็จเข้ามาประทับอยู่ในหัวใจของพวกเราทุกคน พระคริสต์องค์นี้แหละที่เต็มไปด้วยฤทธิ์เดชเต็มไปด้วยพระสิริกำลังทำงานอยู่ในหัวใจของพวกเรา เอเมน เมื่อคุณมองพระคริสต์บนไม้กางเขนพระองค์ทรงแบกบาปทั้งสิ้นของเราแต่เมื่อคุณมองพระคริสต์ที่เป็นขึ้นมาพระองค์เป็นขึ้นมาด้วยสง่าราศีพระองค์เป็นพระเจ้าผู้สูงสุดและพระองค์ประทับอยู่ในคุณด้วยฤทธิเดชสูงสุดด้วยเช่นเดียวกัน ในวันนี้คุณระลึกถึงอะไรอยู่ หืมหลายคนระลึกถึงพระเยซู ตัวน้อยๆที่มารีอุ้มเอาไว้หลายคนทำรูปปั้นขึ้นมาเพื่อระลึกถึงถามว่าพระเยซูตัวน้อยๆที่เป็นกุมารช่วยอะไรคุณได้บ้าง หืม หืม ฮะ มีเพียงพระเยซูที่เป็นขึ้นจากความตายเท่านั้น ที่ทำให้คุณมีชีวิตใหม่ พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ เราทั้งหลายได้ตายกับพระองค์ เมื่อพระองค์ถูกฝังไว้เราทั้งหลายได้ถูกฝังไว้กับพระองค์และเมื่อพระองค์เป็นขึ้นจากความตายเราทั้งหลายเป็นขึ้นร่วมกับพระองค์เรามีประสบการณ์ในชีวิตใหม่เมื่อพระองค์เป็นขึ้น เพราะเมื่อพระองค์ตายเราตายกับพระองค์ <laughs> พระองค์ถูกฝังไว้เราถูกฝังกับพระองค์นั่นคือเรายังไม่มีชีวิตใหม่เรายังไม่บังเกิดใหม่เลยด้วยซ้ำไป แต่เมื่อพระองค์เป็นขึ้น และเราเป็นขึ้นร่วมกับพระองค์นั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่คือจุดเริ่มต้นของการบังเกิดใหม่ถ้าไม่มีการเป็นขึ้นจากความตายคุณก็ไม่บังเกิดใหม่ เอเมน พี่น้องครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับพระเจ้าต้องใช้ฤทธิเดชมหาศาลในการชุบพระคริสต์ให้เป็นขึ้นจากความตาย จำได้ไหมครับที่คนได้กล่าวหาพระเยซูได้ขับผีด้วยอำนาจของผี พระเยซูได้ตรัสว่าพระองค์ขับผีด้วยนิ้วพระหัตถ์ของพระเจ้า ตอนเด็กๆคุณเคย ดีดอะไรไหมครับ เอาไม่ต้องตอนเด็กๆอ่ะ มีใครบ้างขับรถแล้วก็แคะขี้มูก พอคุณแคะเสร็จแล้วคุณทำยังไง พูดความจริงคุณทำยังไง หากระดาษทิชชู่มาแล้วค่อยซับหรือเปล่า คุณทำยังไงตอบมาตรงๆ บางคนป้ายบางคน ดีดถามว่าในการที่พระเยซูจะขับผีพระเจ้าเหนื่อยไหม พระเจ้าแค่ ดีดเท่านั้นเองเอเมนเหมือนดีดเหมือนที่คุณดีด ดีดนั่นแหละทีเดียวเบาๆก็ออกแล้ว เอเมนแต่บางคนอาจจะ <laughs> ติด ดีดไม่ค่อยออกก็เลยต้องใช้ป้ายนะครับนี่คือสาเหตุบางคนบอกใช้ป้าย เขาเล่นทางลัดเลยนะครับใช่ไหมพี่หน่อยพี่หนุ่ย <laughs> แต่รู้ไหมว่าในการที่พระเจ้าจะชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นจากความตายพระองค์ต้องใช้มากกว่านั้นพระคัมภีร์ได้กล่าวถึงนิ้วพระหัตถ์ในการทำงานพระคัมภีร์ได้กล่าวถึงพระหัตถ์ในการทำงานแต่ในการชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นจากความตายมีใครอธิษฐานด้วยเอเฟซัสบทที่หนึ่งบ้าง ที่บอกขอให้ตาใจของเราได้สว่างขึ้น เพื่อให้เราได้เห็น และหนึ่งในสิ่งที่ต้องการให้เราได้เห็นก็คือฤทธิ์อำนาจอันใหญ่ยิ่งของพระองค์ที่ได้ทรงกระทำในพระคริสต์เมื่อทรงชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นมาจากความตายพระเจ้าใช้อะไรครับฤทธิ์อำนาจอันใหญ่ยิ่งของพระองค์พระเจ้าไม่ได้ใช้แค่นิ้วแล้ว รู้ไหมว่าทำไมเวลาพระเจ้าชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นจากความตายพระองค์ต้องใช้ฤทธิ์อำนาจที่ใหญ่ยิ่งในการทำเพราะในวันที่พระองค์ชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นจากความตายพระองค์ทรงชุบมวลมนุษย์ทุกคนให้เป็นขึ้นมาด้วยพระองค์ทรงชุบทุกคนที่เชื่อและวางใจในพระองค์ให้เป็นขึ้นมาด้วย ดังนั้นนี่เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งเอเมน เขาเราเปิดมาที่ กิจการบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสองด้วยกันนะครับ เรื่องการเป็นขึ้นจากความตายสำคัญขนาดที่ เมื่อเขาจะเลือกอัครทูตมาแทนยูดาส เขาต้องหาคนที่ เห็นบางสิ่งบางอย่าง ถ้าไม่เห็นสิ่งนั้นไม่สามารถมาเป็นได้จำได้ใช่ไหมครับพระเยซูได้เลือกสาวกเอาไว้สิบสองคนเราเรียกว่าอัครทูตสิบสองถ้าเราอ่านในวิวรณ์พระคัมภีร์ได้เรียกว่าเป็นอัครทูตทั้งสิบสองของพระเมสโปดก ดังนั้นเมื่อยูดาสขายพระองค์ ยูดาสทรยศต่อพระองค์เขาไปผูกคอตาย นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งได้บอกว่าเขาล้ม ขมำพุงแตกหลายคนบอกอะตกลงมันยังไงกันแน่เนี่ย นี่ไงพระคัมภีร์ขัดแย้งกันเอง ตอนหนึ่งบอกว่าไปผูกคอตายอีกตัวหนึ่งบอกว่าล้มลงพุงแตก พระคัมภีร์ไม่มีอะไรที่ขัดแย้งกันเองนะครับ คุณลองคิดดูนะครับ ถ้า คุณไปผูกคอตาย ที่ เยรูซาเล็ม จะเกิดอะไรขึ้นเวลาผ่านไปสามวัน ร่างกายคุณมันจะพองขึ้นเรื่อยๆตัวมันจะบวมขึ้นเรื่อยๆมันจะเริ่มมีน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆและอะไรที่จะมาหาคุณ แร้ง แร้งมันก็จะมาเกาะตามตัวคุณ ซึ่งจะเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีก และในที่สุดกิ่งไม้มันไม่สามารถที่จะระทานไหวได้ มันก็หักทำให้เขาล้มขมำลงมาและอะไรที่จะแตกเป็นอันดับแรก พุง พระคัมภีร์ไม่มีอะไรที่ขัดแย้งเอเมน ถ้ามันดูเหมือนมีอะไรที่ขัดแย้ง คุณทูลถามพระเจ้าพระเจ้าจะบอกคุณเอง นะครับ ดังนั้นเขาต้องหาหนึ่งคนมาแทนเพราะเขาต้องมีสิบสองคน เขาก็เลยต้องเลือกแต่เขามีคุณสมบัตินะครับไม่ใช่ว่าเอาใครก็ได้ไปดูในกิจการบทที่หนึ่งด้วยกัน ข้อยี่สิบสอง ผมจะให้ตั้งแต่ข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเหตุฉะนั้นในบรรดาคนที่เป็นพวกเดียวกับเราเสมอตลอดเวลาที่พระเยซูเจ้าได้เสด็จเข้าออกกับเราคือตั้งแต่บัพติศมาของยอห์น คือคนที่จะมาแทนจะต้องอยู่ในกลุ่มนี้ ตั้งแต่วันที่พระเยซูรับบัพติศมากับยอห์น จนถึงวันที่พระเจ้าทรงรับพระองค์ขึ้น